สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าครับ ครับ บรรยากาศเช้าๆ นะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับวันนี้ จะหมู่หรือจ่านะครับผม อากาศก็เย็นคักนี่ มันก็ขึ้นแคมปิ้งนะครับผม มันม่วน ส่วนหลายสิมีแต่ปลาดุกนะครับผม เท่าที่สังเกตเบิ่งนะครับ ปลาดุกน้อยหลายนะครับนี่ ปลาเริ่มมุดตมแล้วบัดนี้ เบิ่งครับพี่น้อง ปลาดุกสะหยะเลยครับผม โอ้ย เห็นแล้วทรมานใจเด้ ให้แต่เข้ามือก็พอนะครับผม ถ้าเข้ามือนี่งานเข้าเลยนะครับนี่ งานงอกเลย อากาศแฮ่งแต่เย็นนะครับ เบิ่งแดงเอื้องแดงอาอยู่นะ มีแต่ปลาดุกครับผม ปลาดุกหลาย ปลาดุกน้อย โอ้ ตัวใหญ่อะนะ นี่ครับผม เดี๋ยวให้พี่ชายใหญ่เราประเดิมก่อนเลยครับ ลงไปสำรวจก่อนเนาะนะครับผม <laughs> เบิ่งหัวนะครับนี่ เห็นหัวปลาน้อยบ่ครับนี่ ปลาดุกนี่ครับ สะหยะเลยครับผม เดี๋ยวให้เราไปเตรียมความพร้อมให้ก่อนเนาะนะครับผม เดี๋ยวสิซอยกันจับนะครับบัดนี้ เว้าไปเว้ามานี่ผมก็บ่ค่อยอยากลงปานใดเนาะนะครับผม เพราะว่าผมนี่บ่ค่อยถืกชะตากับปลาดุกปานใดนะครับผม คือจับตอนใดนี่ได้เรื่องนะครับผม ได้เรื่องตลอดเลยนะครับผม โอ้ย เย็นเลย ก็สรุปแล้วบ่ลงนะครับผม เดี๋ยวให้คนที่เขามีอุปกรณ์นะครับ ที่พร้อมนะครับ ลงไปนะครับผม เบิ่งปลา พอมีตัวใหญ่อยู่เด้ครับผม มีตัวใหญ่ให้จับอยู่นะครับ สระนี่เฮาเหมาในราคา 3,000 บาทเนาะนะครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งพวกที่เฮาจับขึ้นมาได้คร่าวๆ แล้วนะครับผม แต่ว่าเท่าที่เฮาประเมินจากสายตาแล้วนะครับ ก็คือคุ้มค่าอยู่นะครับผม คุ้มจนเกินคุ้มหมดละนะครับ เบิ่งแล้ว อันนี้ก็เป็นแบบสระแบบของหมู่กันเองอะเนาะนะครับผม เพิ่นก็บ่ได้เอาหลายนะครับผม เพราะว่าปีที่แล้วเพิ่นก็สูบนะครับ แต่ว่าปีนี้น้ำมันบ่ค่อยท่วมนะครับ เพิ่นก็บ่มั่นใจว่าปลามันสิลงหลายหรือลงน้อยเนาะนะครับผม เพิ่นก็เลยเอิ้นในราคา 3,000 นะครับผม ก็เลยออกกันนะครับผม ก็มาเบิ่งเนาะนะครับผมว่ามันสิได้มากได้น้อยนะครับ แต่ว่าเท่าที่เบิ่งก็คุ้มอยู่เนาะนะครับผม
แผนกเสบียงเฮ็ดจั่งใดกิน
ใจเย็น <laughs> ก้อยอะ ก้อยบ่ ก้อยนะ โอเค
จับเรื่อยๆ ถ้าอยู่บ้านรีบนะ กินไปเรื่อยๆ เลย
ตัวใหญ่ก็หลายเลยครับ แต่ว่าเอาขึ้นเรื่อยๆ นะครับ บ่ค่อยได้ถ่ายช็อตเด็ดๆ ให้เบิ่ง ถ่ายบ่ทัน เฮ็ดอย่างอื่นนำ อันนี้หัวปลานะครับ ตัวมันจะเอาไปก้อย ตำเครื่องแกงอีก หายแล้วเจ้าสระ มันสับหลาบอยู่ สระมันชันแฮง พุ้น เจ้าสระ นี่ น้อยปลา โอ้ โอ้ พุ้น ตัวใหญ่เพียบเลย
ฮะ เอาไปนู่น นู่นข้างหลัง เอ้ย นู่น นู่น ตัวใหญ่นู่น
เจ้าสระอีกแล้ว
โอ้ย มีแต่รุ่นนี้เลยนะ คุ้มเกินคุ้มเลยนะ ปล่อยน้ำก่อนเนาะ
ปล่อยน้ำนะพี่
โอ้ นึกว่าปล่อยน้ำ ผมจะได้เปิดเลย
เจ้าสระ เออ
ให้จะไปล้างถังนะ แล้วก็เอาปลาไปปล่อยไว้ก่อนนะ นี่นะ ใส่ก็มีใส่สี
พุ้นพี่ ข้างหลังตัวใหญ่อะ เห็นแต่หลังอะ เออ ไว้ดุนแล้วมันแลอีกอะ ไปทางเขาอีกอะ เหลืออยู่บนป่า นี่อันนี้รอบที่สองนะครับผม ปลาดุกหัวสับหลาบเลยนี่ เต็มเลยครับนี่ อันนี้ก็บ่แม่นน้อยๆนี่ อันเป็นปลาค่อไซส์กลางครับ ใส่หน่อยไหม ปลาค่อใส่หน่อย อันนี้ปลาไซส์ใหญ่ โอ้หลายอยู่เด้อ สูบ สิแล้วล่ะครับผมตอนนี้ ปลาก็เหลือหลายอยู่แต่ว่าสิเอาไว้พันนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับผม จากที่ประเมินจากสายตานี่คุ้มคุ้มมากเลยครับ ปลาดุกยังหลายอยู่เลยครับเนี่ย พัน นี่ตะกร้าได้พี่ ตะกร้าหน่อยดิ ไอ้เราบ่ ไอ้ป้าดุดเหรอ จบงานแล้วครับจบงานแล้วโอ้โหดักผ้าอีก ไปน้ำลงครับผม ป้ากับเรือหลายอยู่ครับเอาไว้พันมันเนี่ย
เรือไม่นอนอยู่มีแต่มันเลยข้ามไปมีแต่
ปลาดุกเต็มเลยเนาะ
นี่อีหลีมาเบิ่งมาขึ้นคน
กลับบ้านเลยองค์หนึ่งเลยวะ สูสีเนาะ
เต็มเลยฮะเบาไป
ที่เหลือนะครับ
บ่ทันหดครึ่งทีเอาขึ้นได้นี่
ปลาดุกอ่ะ
เออที่เหลือ
แต่ก็
ว่าหัวมันดำเต็มเลย
พอแล้วครับผม ปล่อยกลับขึ้นสู่ธรรมชาติ
หัวดำขึ้นเต็มเลย
หัวดำคือ มันใส่บัวใหญ่ครับแต่ว่ามันมันแห้งครับลองปิ้งเมื่อคืนแบบสุดยอดเลยแซ่บ นี่แหละเอาไว้พันมันเนี่ยครับผม เพื่อๆนี่ อยู่ที่บัวดีเดี๋ยวสงกรานต์นำอีกเหรอ <laughs> ถ้าเบิ่งนะครับถ้าเบิ่ง
เสียก่อน ต้องสูบเสียก่อน
ตัวสูบเสียก่อน นี่แหละครับจบภารกิจครับผม